ดวงตามันอาจจะไม่โกหก แต่อย่าหลงคิดไปว่ามันโกหกไม่ได้ การเห็นคือความเชื่อ แต่มันจริงเหรอ หลายคนเห็นออสเมนเป็นเหมือนโรบินฮูดใช่เหรอ หรือเป็นแค่โจรทั่วไป มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองที่คุณรู้คือ พวกเขาปล้นปารีสจากเวทีในลาสเวกัส และพวกเขาหลอกเงินจากเจ้าสัวไปได้หลายร้อยล้านดอลลาร์ และหายไปจากหลังคาในนิวยอร์ก พวกเขาชอบแจกเงินให้กับแฟนๆอยู่เสมอ ที่คุณไม่รู้คือ พวกเขาทิ้งคนหนึ่งเอาไว้ถูกใส่ร้ายเป็นแพะรับบาป กลับมากันอีกครั้งครับกับภาคต่อของหนังเรื่องอาชญากลปล้นโลก ตอนนี้เราอยู่กันกับภาคที่ 2 หากใครยังไม่เคยดูสปอยภาคแรก หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วกลับไปดูภาคแรก เพราะจะทำให้เพื่อนๆดูสปอยภาคนี้ไม่รู้เรื่องนะครับ เอาล่ะ ขอแนะนำตัวกันหน่อย สวัสดีครับ พบกับ STAR BEARS CHANNEL STAR BEAR ของเรามี S นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนเป็นคอหนัง เรามีหนังที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอน เพียงเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยฮะ ภาคนี้เริ่มเรื่องมาย้อนกลับไปสมัยที่พ่อของดีแลนก็คือเลโอเนลชไลนะครับ เขาเนี่ยจะทำการแสดงซึ่งตอนนั้นดีแลนเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะ ส่วนลุงเนี่ยก็ได้อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยครับ ต่อมาพ่อของเขาเข้าไปอยู่ในตู้เซฟแล้วทิ้งตู้นั้นลงไปในแม่น้ำพ่อของเขาบอกว่าใช้เวลาแค่ 3 นาทีก็สามารถกลับขึ้นมาได้แล้ว แต่แล้วเวลาก็ผ่านไปถึง 5 นาที เขาไม่กลับขึ้นมาครับ ทีมช่วยเหลือจึงรีบเข้าไปช่วยกันอย่างอุตลุดหนังตัดกลับมาที่แดเนียลที่เป็นหนึ่งในจตุระอาชาในภาคแรก ส่วนภาคนี้ตัวหนังเรียกพวกเขาว่า Horsemen ครับ เขาได้มาตามนัดของ The Eye ในสถานที่ที่ดูลึกลับแห่งหนึ่ง โดยตอนนี้ก็ได้ผ่านมาแล้ว 1 ปีนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้หนี FBI ตอนจบของภาคแรก โดย The Eye เนี่ยเป็นองค์กรลึกลับที่อยู่เบื้องหลังภารกิจที่ดีแลนสั่งให้พวกเขานั้นทำ พวกเขาก็บอกกับแดเนียลว่าให้ไปเตรียมตัวไว้ ดีแลนจะติดต่อไปสำหรับภารกิจที่กำลังจะมอบหมายให้ โดยตอนแรกเนี่ยแดเนียลบอกพวกเขาว่านี่มันเป็นเกม และเขาไม่เหมาะกับการเล่นเกม เพราะพวกเขาต้องหลบซ่อนตัวมาเป็นปีๆ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่พวก The Eye ก็พูดจี้ใจดำเขาไปว่านายอยากจะเป็นผู้นำกลุ่มแทนดีแลนใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็มุ่งมั่นต่อไป จนทำให้แดเนียลเนี่ยเริ่มสนใจในภารกิจอีกครั้งครับ ต่อมาแดเนียลกลับมาที่ห้องของเขาก็พบว่ามีแม่สาวคนหนึงแอบเข้ามาในห้องของเขาฮะ โดยเธอคนนี้ชื่อว่าวอลเตอร์มาบรีครับ เป็นนักมายากลที่เก่งเรื่องมายากลตัวขาด แขนขาด หัวขาด คืออะไรที่ขาดได้นางก็เก่งหมดแหละฮะ <laughs> โดยเราจะเรียกเธอคนนี้ว่าสาวตัวขาดกันแล้วกันนะครับ โดยเธอเนี่ยบอกว่าอยากจะเข้าร่วมกลุ่มของ Horsemen นะ และเธอก็รู้ด้วยว่าแจ็คเนี่ยยังไม่ตาย โดยแดเนียลเนี่ยมัดตัวเธอติดไว้กับเก้าอี้ครับ ก่อนจะหันหลังไปหยิบโทรศัพท์ที่ดีแลนเนี่ยส่งข้อความมาหาเขา แต่พอหันกลับไปเธอก็หายไปแล้วครับ โดยที่ภาคนี้เนี่ยเมริตได้สอนแจ็คสะกดจิตด้วยครับ และแจ็คเองก็สอนเมริตเนี่ยปาไพ่ด้วยครับ แต่ต้องบอกเลยนะฮะว่าทั้งคู่เนี่ยเรียนได้ห่วยแตกฮะ โดยที่ทั้ง 3 คนก็มาตามนัดของดีแลนฮะพอมาถึงเขาก็ได้เจอกับดีแลนและสาวตัวขาดฮะโดยดีแลนก็อธิบายว่าเธอจะมาเข้าทีมแทนการจากไปของเฮนรี่ในภาคแรกโดยภารกิจที่พวกเขาจะต้องทำให้กับ The Eye ในครั้งนี้ก็คือการเปิดโปงออกต้าครับออกต้าเนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะนำข้อมูลของลูกค้าที่ซื้อมือถือของพวกเขาไปขายในตลาดมืดอีกทีครับก็คือขายความลับลูกค้าเพื่อหากำไรเพิ่มนั่นเองทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นตามแผนของพวกเขาครับจนมาถึงจุดพีคของโชว์อีกแล้ว FBI ได้นำกำลังเข้ามาเพื่อจับพวกเขาครับดีแลนจึงสั่งให้เปลี่ยนแผนพร้อมกับถ่วงเวลา FBI เอาไว้โดยที่พวก FBI เนี่ยเริ่มสงสัยในตัวดีแลนแล้วครับเพราะว่ามีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาบอกพวกเขาครับและบอกด้วยนะฮะว่าดีแลนเนี่ยเป็นคนส่งคนของพวกเขาออกไปที่อื่นเพื่อไม่ให้มีกำลังเสริมมาที่นี่ได้ทันครับในขณะที่เหล่าออสเมนเนี่ยกำลังแฉออกต้าอยู่บนเวทีนั้นก็มีคนแฮ็กระบบซ้อนพวกเขาเข้ามาอีกทีฮะและได้ทำการแฉพวกเขาโดยการส่องไฟไปที่แจ็คทำให้ทุกคนได้รู้ว่าแจ็คนั้นแกล้งตายตอนภาคแรกฮะและคนต่อไปที่โดนแฉก็คือฮอสเมนคนที่5ครับเจ้าหน้าที่ดีแลนโรสหรือชื่อจริงๆของเขาเนี่ยคือดีแลนชไรครับทำให้ดีแลนเนี่ยถูกจับใส่กุญแจมือและหัวหน้าใหม่ของพวกเขาก็ได้ถามดีแลนว่าตกลงเนี่ยคุณเป็นใครก่อนที่ดีแลนจะบอกว่าผมเป็นคนเดิมเสมอและย้ายกุญแจมือไปใส่พวกเจ้าหน้าที่ไว้แทนฮะแม่ก่อนที่เขาเนี่ยจะหายตัวไปในเงามืดส่วนเหล่าออสเมนทั้ง4คนก็รีบหนีออกมาตามแผนครับพวกเขาเข้ามาในอุโมงค์เพื่อสไลด์ตัวลงจากยอดตึกเพื่อมาขึ้นรถแต่ดันมาโผล่ที่ร้านอาหารจีนครับเพื่อนๆโอ้โหความจริงก็คือไม่ใช่แค่เขามาโผล่ร้านอาหารจีนนะแต่มาที่จีนจริงๆครับในตอนนั้นเนี่ยมีชายคนหนึ่งที่หน้าเหมือนเมอริตยังกับแกะเลยนะโผล่มาครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นพี่น้องฝาแฝดของเมอริตนั่นเองครับโดยทุกคนก็ถามเขาว่าตกลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ได้อธิบายว่าพวกเขาเนี่ยโดดมาจากดาดฟ้าของนิวยอร์กและมาโผล่ที่มาเก๊ามาเก๊ามาเก๊า888ไม่ใช่ฮะ ใจเย็นโดยพวกเขาเนี่ยมาโผล่ที่มาเก๊าแทนมันคือกลที่เอาไว้เปลี่ยนที่ครับโอ้โหเอาเลยครับทุกคนเมื่อนักมายากลระดับโลกนะมาโดนกลเล่นงานซะเองครับทั้งหมดเนี่ยถูกจับมาส่งให้กับชายคนหนึ่งครับซึ่งชายคนนี้เขาได้ชื่อว่าวอเตอร์ครับซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยเขาได้ตายไปเมื่อปีก่อนฮะซึ่งนั่นก็เป็นแผนของเขาเองที่แกล้งตายเพื่อไม่ให้คนเนี่ยสนใจเขาโดยเขาได้เฉลยว่าท่อที่ฮอสเมนได้เข้าไปนั้นเป็นท่อที่พวกเขาได้ทำหลอกขึ้นมาแทนท่อจริงครับซึ่งในท่อเนี่ยก็มีตัวอักษรสะกดจิตคำว่าจงหลับเอาไว้ด้วยทำให้พวกเขาเนี่ยได้หลับก่อนที่จะลงมาถึงพื้นครับและได้ถูกย้ายตัวมาที่มาเก๊า888 ก่อนที่ทุกคนจะตื่นขึ้นมาฮะโดยเขาได้เล่าว่าบริษัทออกต้าที่พวกฮอสเมนกำลังจะแฉนั้นเขาได้เคยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งด้วยครับแต่เพื่อนของเขาที่มีชิปที่สามารถแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์ได้ทุกเครื่องบนโลกทำให้เขาเนี่ยโดนเพื่อนของเขาแฮ็กข้อมูลไปแฉให้กับบอร์ดบริหารครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาแฉเรื่องอะไรกันแต่เอาเป็นว่าพี่แกเนี่ยโดนไล่ออกจากบริษัทของตัวเองก็แล้วกันครับเพราะว่าเพื่อนเนี่ยแฉ <laughs> สิ่งที่เขาต้องการคือให้พวก Horsemen เนี่ยเข้าไปเอาชิปออกมาให้กับเขาครับโดยเขาเสนอที่จะให้ชีวิตใหม่กับพวก Horsemen ครับถ้ายอมทำงานให้กับเขาแต่ถ้าพวกเขาไม่ทำพวกเขาก็จะ
แต่ถ้าไม่ทำฉันจะฆ่าทิ้งทั้งคณะ
ตามนั้นครับและแน่นอนเลยครับแจ็คไม่ยอมทำครับต่อมาแม่สาวตัวขาดเองก็ไม่ยอมเช่นกันฮะส่วนเมริตก็ปฏิเสธเช่นกันแต่แดเนียลทำครับตกลงสรุปดิวครับ <laughs> ตัดมาที่ดีแลนได้ใช้บัตรของเพื่อนร่วมงานเข้ามาคุยกับลุงที่ถูกจับอยู่ตั้งแต่ภาคแรกนะครับทั้งคู่ได้คุยกันนิดหน่อยก่อนที่ลุงเนี่ยจะยื่นข้อเสนอครับว่าสรุปว่าดีแลนเนี่ยอยากจะช่วยตัวเองหรือว่าอยากจะให้ลุงช่วยถ้าอยากจะให้ลุงช่วยก็ต้องปล่อยลุงออกไปเราจะร่วมมือกันช่วยพวก Horsemen ที่ถูกจับไปกลับมาที่มาเก๊าครับเหล่า Horsemen เดินทางไปที่ร้านมายากลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกโดยในร้านเนี่ยมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งกับอาม่าของเขาเนี่ยอาศัยอยู่ครับโดยทั้งหมดเนี่ยก็มาสั่งของที่จะต้องใช้ในภารกิจที่อีตาวอเตอร์บังคับให้พวกเขาทำนะฮะพวกเขาเริ่มต้นแผนโดยการสะกดจิตลูกชายของหัวหน้าแก๊งในแอฟริกาที่มีหุ้นส่วนในออกตาโดยให้อ้างว่าพวกเขาเนี่ยถูกส่งตัวมาเพื่อตรวจสอบคุณภาพของชิปครับทั้งหมดก็ทำตามแผนและได้ชิปมาด้วยครับแต่ก่อนที่จะออกไปเนี่ยเริ่มถูกจับพิรุธได้ฮะโดยชายคนนี้เขาได้สั่งให้ค้นตัวพวกเขาทั้งหมดครับพวกเขาจึงเล่นกลซ่อนไพ่โยนกันไปโยนกันมาฉากนี้สนุกมากนะอยากให้เพื่อนๆไปรับชมกันเองด้วยครับที่จริง
เบาๆนะ
หมดเรื่องแล้วใช่ไหมฮะยังจะต้องตรวจอะไรอีกแล้ว
แต่ถ้าไม่ได้รับชมก็มาฟังผมสปอยต่อนะสุดท้ายพวกเขาได้นำชิปออกมาจากออกต้าได้สำเร็จครับตัดกลับมาที่ดีแลนและลุงเนี่ยตกลงกันว่าจะร่วมมือกันฮะโดยดีแลนเนี่ยใช้ชื่อของเพื่อนร่วมงานคนนั้นเนี่ยพาตัวลุงออกมาจากเรือนจำครับพวกเขาได้เดินทางมาที่ร้านมายากลในมาเก๊าก็คือร้านเดียวกับที่เหล่า Horsemen มาซื้อของกันนั่นแหละครับโดยทั้งคู่ก็ได้ถามหาเหล่า Horsemen ฮะโดยระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินดูของที่เหล่านักมายากลในอดีตเนี่ยเคยสั่งทำเอาไว้โดยดีแลนเองก็ได้มาเห็นของที่พ่อของเขาสั่งเอาไว้ทั้งหมดด้วยเช่นกันครับต่อมาอาม่าเนี่ยได้นำสิ่งที่พ่อของดีแลนเนี่ยได้สั่งทำเอาไว้ส่งให้กับเขาฮะมันคือนาฬิกาข้อมือเรือนหนึ่งครับซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าอาม่าแกรู้ได้ยังไงว่าพี่ดีแลนเนี่ยเป็นลูกของเลโอเนลชไลนะฮะแต่ก็พักเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันตัดมาที่ลุงของเรานะครับได้เข้าไปที่กลโกงศพครับแล้วก็ได้หายตัวไปจากที่นั่นเลยพอดีแลนมาเปิดดูก็ได้พบกับข้อความที่ลุงได้เขียนบอกเอาไว้ว่าตานายเดินก็เหมือนประมาณว่าหมากเกมนี้ถึงเวลาที่ดีแลนเนี่ยจะต้องเป็นคนเดินเกมด้วยตัวเองแล้วนะครับกลับมาที่แดเนียลฮะเขาแอบโทรนัดกับ DI ครับเพื่อที่จะส่งชิปให้กับพวกเขาแล้วก็ให้พวก DI เนี่ยมาช่วยพวกเขาหนีจากอีตาวอเตอร์ฮะแต่คนที่ดันมาถึงก่อนเนี่ยเป็นดีแลนเขาได้เล่าให้ดีแลนฟังว่าเขานั้นได้นัดพบกับคนของ DI เอาไว้ครับแต่ความคิดเห็นของทั้งคู่เนี่ยไม่ตรงกันนะแดเนียลจึงบอกให้ดีแลนเนี่ยกลับไปซะและคนต่อไปที่โผล่มานะก็คืออีตาวอเตอร์ and the gang ของเขาครับก่อนที่เขาจะบอกว่ คนที่แดเนียลโทรหานั้นน่ะคือเขาเองไม่ใช่ดีไอหรอกและคนที่คุยกับเขาก่อนหน้านั้นน่ะก็คือเขาเหมือนกันสรุปว่าแดเนียลเนี่ยถูกอีตาวอเตอร์หลอกมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วครับก่อนที่ดีแลนเนี่ยจะโผล่เข้ามาช่วยและแกล้งทำเป็นว่าชิปเนี่ยอยู่กับเขาแต่ที่จริงแล้วแอบใส่คืนให้กับแดเนียลไปแล้วครับและเขาก็ได้บวกกับเหล่าลูกน้องของอีตาวอเตอร์ฮะแต่แฝดของเมอริตก็ได้โผล่มาแล้วใช้กลสะกดจิตใส่ดีแลนแบบนี้ครับ ซึ่งดีแลนก็ถูกพวกเขาเนี่ยจับตัวไปพร้อมกับตู้เซฟของพ่อเขาที่สั่งทำเอาไว้แต่ยังไม่ได้ใช้ด้วยครับดีแลนเนี่ยถูกจับขึ้นมาบนเรือโดยอีตาวอเตอร์ก็ได้พาไปหาพ่อของเขาครับพ่อของเขานั่นก็คืออาร์เธอร์คนดีคนเดิมครับก็คือคนที่โดนพี่แกปล้นในภาคแรกนั่นนะครับซึ่งพวกเขาก็อยากได้ชิปที่อยู่กับฮอสเมนแต่ดีแลนเนี่ยปฏิเสธฮะจึงถูกจับตัวมัดแล้วก็ได้ยัดใส่ตู้เซฟของพ่อเขาและโยนลงไปในแม่น้ำเลยครับในขณะที่อากาศกำลังจะหมดเขาได้หยิบนาฬิกาของพ่อขึ้นมาและพบว่ามีกุญแจอันเล็กๆซ่อนอยู่ฮะเขาเปิดตู้เซฟออกมาได้แต่นั่นก็สายเกินไปครับเพราะว่าเขาเนี่ยขาดอากาศหายใจนานเกินไปจนหมดสติไปเลยครับต่อมาอาเธอร์ได้กลับขึ้นมาบนรถครับก็ปรากฏว่าลุงที่หายไปจากร้านมายากลเนี่ยมารอเขาอยู่บนรถแล้วอาเธอร์กล่าวขอบคุณลุงพร้อมกับจ่ายค่าตอบแทนให้ครับก่อนจะพูดต่อว่านายจะได้พักถ้าฉันได้ตัวพวกฮอสเมนกลับมาที่พวกฮอสเมนครับตามมาช่วยดีแลนไว้ทันก่อนที่พวกเขานั้นเพิ่งจะรู้ตัวว่าชิปที่พวกเขาได้มานั้นเป็นของปลอมฮะแม่ซับซ้อนเข้าไปอีกแล้วนะฮะตอนนี้พวกเขาจึงคิดหาวิธีใหม่ครับโดยคิดว่าจะหลอกพวกวอเตอร์ว่าพวกเขานั้นยังมีชิปจริงอยู่แต่แผนของพวกเขาอาจจะต้องใช้คนมากกว่า5คนในขณะที่กำลังมืด8ด้านนั้นอาม่าร้านมายากลก็ได้เดินเข้ามาและก็พูดว่าถึงไม่ต้องการอาม่าก็อยากจะเสนอหน้ามาช่วยอันนี้คือผมไม่ได้แต่งเอานะครับแต่คือภาคไทยเขาพากมาแบบนี้จริงๆฮะ <laughs> โอเคโดยหนังเนี่ยได้เฉลยว่าทั้งสองคนม่าหลานเนี่ยเป็นคนในองค์กร DI ทั้งคู่เลยครับโดยอาม่าได้กล่าวต่อว่าเราเนี่ยได้จับตาดูพวกคุณอยู่ตลอดเวลาและพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็ได้ร่วมมือวางแผนกันครับต่อมาเหล่าฮอสเมนได้ออกมาแสดงโชว์ให้กับผู้คนได้ดูกันครับโดยที่พวกเขาเนี่ยได้แยกกันแสดงคนละที่อีตาวอเตอร์เนี่ยก็ได้โทรหาที่ปรึกษาอย่างลุงครับว่าจะเอายังไงกับพวกเขาดีลุงก็ได้แนะนำไปครับว่าให้ทำงี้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 นะอะไรประมาณนี้ครับโดยที่กลของแดเนียลนี่ผมบอกเลยว่าเจ๋งมากครับเพราะว่าเขาเล่นกลหยุดฝนนะฮะเชี่ย เท่อีกแล้วครับคนนี้แต่ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะหนีกันตามแผนเมอริตเนี่ยดันมาเจอกับฝาแฝดของเขาครับซึ่งฝาแฝดของเขาเนี่ยได้ถูกส่งตัวเพื่อมาล้วงความลับของ The Gang Horsemen ครับจากนั้นเมอริตจึงรีบแจ้งไปยังพรรคพวกของเขาว่าตอนนี้เขารู้แผนของเราแล้วให้รีบหนีกันก่อนโดยที่ทั้งหมดเนี่ยกำลังจะหนีกันด้วยมอเตอร์ไซค์ฮะแต่พี่เมอริตของเราเนี่ยแกไม่เคยแว้นมาก่อนก็เลยเสียหลักอย่างจังฮะทั้งหมดเนี่ยจึงถูกรวบตัวได้อีกครั้งหนึ่งครับ <laughs> โดนจับอีกแล้วนะครับแก๊งฮอสเมน ลุงเนี่ยได้มาหา FBI ครับพร้อมกับเสนอว่าเขานั้นจะช่วยจับโดยพวก FBI เนี่ยยังสงสัยอยู่นะฮะว่าตกลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมลุงถึงมาหาพวกเขาก่อนจะตัดฉากนี้เนี่ยลุงได้พูดก่อนนะครับว่าเดี๋ยวพวกเขาก็มากันแล้วแต่ว่าพวกเขานั้นเนี่ยต้องมาก่อนเที่ยงคืนซึ่งความหมายของประโยคนี้เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าที่ลุงพูดแบบนี้เนี่ยลุงจะจับใครหรือว่าจับอะไรไปลุยกันต่อครับหนังตัดกลับมาที่เหล่าฮอสเมนโดนจับตัวมาบนเครื่องบินส่วนตัวของอาเธอร์ฮะโดยเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกจึงต้องส่งชิปให้กับอาเธอร์พวกเขารู้ครับว่านั่นเป็นชิปปลอมที่พวกเขาโกหกเอาไว้แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะฮะว่าถ้าพวกเขารู้เนี่ยว่าเป็นชิปปลอมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาด้วยทั้งหมดจึงเถียงกันใหญ่เลยครับฉากนี้วุ่นวายมากนะต่างคนต่างโทษกันไปมาฮะสุดท้ายอีตาวอเตอร์เนี่ยพูดขึ้นมาว่าดีใจด้วยนะมันคือของจริงอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า สรุปเป็นชิปจริงเฉยเลยครับตอนนี้ทุกคนก็ทำหน้าเหลือหลากันหมดเลยนะดีแลนเองก็ถามว่านายเนี่ยได้ของไปแล้วนายจะปล่อยพวกเราไปใช่ไหมวอเตอร์สวนขึ้นมาทันควันครับนายรู้เรื่องของพวกเราเยอะไปพวกเขาเนี่ยจึงถูกเสนอให้โยนลงมาจากเครื่องบินโดยพี่ชายฝาแฝดของเมอริตฮะฉากนี้บอกเลยนะครับว่าเศร้ามากและดนตรีก็บิ้วเราจนอยากจะร้องไห้เลยครับแหม หลังจากโยนพวกเขาลงมาจากเครื่องบินแล้วสองพ่อลูกก็กำลังจะฉลองกันครับทันใดนั่นเองครับไฟบนเครื่องบินก็ดับพร้อมกับเหล่าฮอสเมนได้หัวเราะล่าเลยครับและลอยตัวขึ้นมาตรงหน้าต่างของเครื่องบินครับหูสยองนะฉากนี้ผมว่า <laughs> ในขณะที่สองพ่อลูกกำลังงงงวยกันอยู่นั้นตัดฉากออกมาที่นอกเครื่องบินครับมีผู้คนจำนวนมากกำลังดูพวกเขาอยู่ฮะฉากกั้นทั้งหมดถูกเปิดลงครับปรากฏว่าเครื่องบินเนี่ยไม่ได้บินไปไหนเลยครับแล้วมันก็จอดอยู่กลางแม่น้ำอีกต่างหากครับเพื่อนๆพวก FBI เนี่ยเมื่อเห็นดังนั้นแล้วจึงรีบออกไปจับกุมตัวคนร้ายครับพร้อมกับบอกลุงว่ารออยู่นี่นะลุงก็ตอบพวกเขาไปว่าแน่นอนพร้อมกับลุงของเราเนี่ยได้ไขกุญแจมือครับแม่ลุงนี่กลับมาที่เหล่าฮอสเมนครับพวกเขาได้แฉเรื่องการตายของอีตาวอเตอร์ฮะว่าเป็นเรื่องแหกตาคนทั้งโลกครับเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจและได้เปิดตัวหัวหน้าของพวกเขานั่นก็คือดีแลนชไลฟ์ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาได้เปิดตัวแล้วเขาจึงใช้นามสกุลจริงในการเปิดตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่โรสเพื่อที่จะเข้าหน่วย FBI พวกเขาเฉลยกลโกงของพวกเขาในวันนี้เนี่ยว่าทำยังไงโดยที่มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยนะครับทั้งอาเธอร์ทั้งอีตาวอเตอร์หน้าตาเนี่ยตึงเครียดมากตัดมาที่ฝาแฝดของพี่เมอริตเราทำหน้าตื่นเต้นเหมือนกับพี่แกเนี่ยกำลังสนุกและตื่นเต้นอยู่เลยนะฮะ <laughs> กลับมากันที่การเฉลยกลครับพวกเขาได้เริ่มต้นที่การสลับตัวคนขับรถบรรทุกก่อนฮะโดยให้หลานของอาม่าเนี่ยเป็นคนจัดการครับและได้พาพวกเขาเนี่ยไปที่สนามบินปลอมๆที่พวกเขาเนี่ยเซตฉากขึ้นมาไว้แล้วครับโดยเครื่องบินของพวกเขาเนี่ยได้ใช้พัดลมไฟและเครื่องทำฝนแสดงให้เหมือนกับว่าพวกเขานั้นกำลังบินอยู่บนเครื่องบินจริงๆอยู่เมอริตได้กล่าวว่าพี่ชายฝาแฝดของเขาที่มาล้วงความลับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับโดนแจ็คสะกดจิตเอาไว้โดยไม่รู้ตัวครับว่าพี่แกเนี่ยกำลังดำเนินตามแผนของพวกเขาอยู่ฮะแม่โดยต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้แจ็คเนี่ยเคยพยายามสะกดจิตมาหลายคนแล้วนะครับแต่ไม่เคยสะกดจิตใครสำเร็จสักคนในเรื่องเลยนะฮะแม่พี่แกเนี่ยโดนเป็นคนแรกเลยนะ <laughs> และหน้าตาพี่แกเนี่ยก็ดูภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองโดนหลอกไปด้วยนะเพื่อนๆโอ้โห โดยที่เหล่า Horsemen เนี่ยก็ได้แฉพวกเขาต่อว่าพวกเขานั้นได้ตามหาชิปนี้ครับเพื่อที่จะเก็บข้อมูลส่วนตัวของคนอื่นเนี่ยไปขายต่อเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจฮะก่อนจะจบโชว์อย่างยิ่งใหญ่ครับเพราะวันนั้นเนี่ยดันตรงกับวันปีใหม่พอดีครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าไม่ต้องลงทุนซื้อพลุกันเลยทีเดียวครับเมื่อ FBI มาถึงพวกเขาก็ได้เข้าไปจับกุมตัวของ2พ่อลูก and the gang เอาไว้ฮะโดยที่ตัวหัวหน้าใหม่ของดีแลนเนี่ยเขาได้ตามมาทันก่อนที่ดีแลนจะหนีพอดีครับดีแลนได้กล่าวกับเธอว่ายังมีข้อมูลอีกมากมายที่พวกเขาเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยซึ่งเราเนี่ยสามารถคุยกันได้นะถ้าเธอต้องการข้อมูลเครือข่ายธุรกิจพวกนั้นเธอถามดีแลนต่อว่าแล้วทำไมฉันต้องเชื่อคุณด้วยล่ะก่อนที่ดีแลนเนี่ยจะใช้ประโยคเดิมที่เขาเนี่ยเคยบอกเธอก่อนหน้านี้ครับว่าก็บอกแล้วไงผมเนี่ยเป็นคนเดิมเสมอก่อนที่เธอจะบอกว่าให้เวลา10นาทีรีบไปซะก่อนที่ดีแลนเนี่ยจะโยนชิปที่มีข้อมูลทุกอย่างให้กับเธอครับพร้อมกับบอกว่าคุณคิดถูกแล้วล่ะที่เล่นเกมยาวก่อนจะหายตัวไปครับต่อมาพวกเขาทั้งหมดได้เดินทางมาที่อาคารเก่าหลังนึงครับเพื่อนๆซึ่งหลานอาม่าเนี่ยได้ออกมาต้อนรับพวกเขาและได้พาพวกเขาเข้าไปพบกับอาม่าครับและอาม่าเนี่ยได้กล่าวต่ออีกว่าฉันภูมิใจกับพวกคุณทุกคนนะและฉันเนี่ยมีหลายอย่างจะให้พวกคุณดูด้วยมาสิโดยที่ดีแลนเนี่ยได้มาเห็นภาพของพ่อตัวเองถ่ายคู่กับลุงครับเพื่อนๆก่อนที่ลุงเนี่ยจะโผล่เข้ามาแล้วก็บอกกับเขาว่าใช่พ่อนายกับฉันน่ะเป็นคู่หูกันแต่เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นคู่ปรับกันดีแลนก็เลยงงมากครับตอนนี้และถามกลับไปว่าทำไมลุงถึงไม่บอกอะไรเขาเลยลุงก็ได้ตอบดีแลนว่าแล้วแต่นายจะเรียกก็แล้วกันมันอาจจะเป็นความด้านความอายหรือไม่ก็ความเสียใจละมั้งดีแลนถามต่อครับว่าผมจับคุณเข้าคุกทำไมคุณถึงไม่ยอมปริปากอะไรเลยลุงได้ตอบเขาไปว่าตอนที่เขาได้จับลุงเข้าคุกเนี่ยเขาได้แสดงด้านอารมณ์ออกมาเยอะเกินไปซึ่งมันเป็นการแสดงถึงจุดอ่อนครับนั่นแปลว่าเขาเนี่ยยังไม่พร้อมแต่ตอนที่เขาได้กลับมายอมเปิดเผยทุกอย่างและก็พาลุงออกมาจากคุกเพื่อช่วยเหลือเหล่าฮอสเมนเนี่ยทำให้ลุงเนี่ยยอมรับในตัวเขาว่านี่แหละคือลูกของลีโอเนลชไรและทั้งหมดทั้งมวลทั้งนาฬิกาทั้งตู้เซฟทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของลุงเองครับเพื่อที่จะทดสอบเขาและเหล่าฮอสเมนซึ่งลุงเนี่ยตั้งใจจะเปิดโปง2พ่อลูกอยู่แล้วฮะและตอนที่พวกเขาได้ไปนำชิปออกมาก็มีคนของ The Eye เนี่ยอยู่ที่นั่นด้วยครับหลังจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งคุยกันครับก่อนที่ลุงเนี่ยจะบอกว่าฉันขอโทษนะดีแลนฉันเนี่ยคิดถึงพ่อของนายดีแลนตอบลุงไปว่า30 ปีมันนานมากจริงๆที่ต้องแบกรับมันไว้ดีแลนก็ถามลุงต่อครับว่าแล้วตอนนี้จะเอายังไงต่อลุงได้ตอบเขาไปว่าหมากของฉันจะหมดแล้วและฉันก็เหนื่อยด้วยก่อนที่ดีแลนจะรีบตอบลุงไปว่าไม่เอาน่าไหนคุณบอกผมว่ามันจะพาคุณไปพบกับพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่หลังม่านและคุณจะได้สบตากับเขาสักทีก่อนที่ลุงจะตอบว่าแน่นอนและยิ้มพร้อมกับสบตาดีแลนอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะบอกเขาว่ามันเป็นเกมของนายแล้วเชิญเล่นในแบบที่นายต้องการได้เลยฉันแนะนำได้แค่ว่านายยังต้องหาผู้สืบทอดเอาไว้ก่อนที่เหล่าฮอสเมนจะเข้ามาครับแล้วแดเนียลพูดกับลุงว่าผมมีคำถามนิดนึงก่อนที่เมอริตจะรีบแย้งเลยครับว่าคำถามนิดนึงของเขาเนี่ยมีเป็นล้านคำถามได้ ก่อนที่ลุงจะตอบพวกเขาว่าถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยขอไม่คุยด้วยนะ แต่ก่อนจะจากไปเนี่ยลุงได้กล่าวครับว่าเลิกสนใจม่านนั่นสักที ทั้งหมดเนี่ยจึงเปิดม่านออก ก็พบว่าหลังม่านนั้นมีประตูอยู่ฮะ ทั้งหมดเนี่ยก็ได้เข้าประตูไปและได้มองลงมาที่บันไดวนครับ ซึ่งก็น่าจะมีหลายชั้นอยู่นะครับ ก่อนที่ลุงเนี่ยจะกล่าวทิ้งท้ายว่าการมองเห็นมันคือความเชื่อ แต่ความจริงน่ะมันขึ้นอยู่กับมุมมอง ฟังอยู่หรือเปล่าฮอสเมนโผล่มาเมื่อไหร่ และเมื่อนั้นฉันจะรอพวกนาย จำคำฉันเอาไว้ พวกนายจะได้สิ่งที่ควรจะได้ ในแบบที่ไม่คาดคิด แต่ว่าสมควรที่จะได้มันไป เพราะสิ่งที่ฉันเชื่อคือตาต่อตา ฟันต่อฟัน จบเรื่องอาชญากลปล้นโลกภาคที่ 2 ครับ เป็นสุดยอดหนังอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามมากครับ ส่วนภาค 3 เนี่ยผมบอกตรงๆนะว่าผมเคยเห็นข่าวมานานแล้ว แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วนะฮะว่าจะมาเมื่อไหร่ ส่วนใครที่คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมแชร์ไปให้กับเพื่อนๆของคุณได้รับชมด้วย เจอกันคลิปหน้า see you ครับ